สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงศักดิ์พาซิ่งทุกท่าน วันนี้ผมมีเคล็ดลับ เรื่อง แอลกอฮอล์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ขับรถบรรทุกหรือขับรถส่วนตัวนะครับ รถทุกคันจะติดฟิล์มมาแล้วมันจะมีโลโก้ติดอยู่บนฟิล์ม เราจะใช้แอลกอฮอล์นี่ลบออกนะครับ บางท่านก็อาจจะรู้แล้ว บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนขับรถทุกท่านด้วยนะครับ นี่นะครับ รถทุกคัน นี่ครับ ที่ติดฟิล์มมา เวลาเราจะถ่ายภาพถ่ายอะไรมันจะติดมานะครับ นี่ครับ นี่ครับอยู่บนฟิล์มนะครับ เนี่ย เวลาเราถ่าย รูป นี่เรามาดูกันนะครับ เตรียมผ้าไว้ เตรียมผ้าไว้ ฉีดเลยครับ เนี่ย ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ เนี่ย หายไปแล้วครับ หายไปแล้ว ฉีดอีก บางท่าน ยังไม่รู้นะครับ บางท่านก็อาจจะรู้แล้ว ถ้า อันนั้นก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ นี่มันไม่ยากเลยครับ ออกง่ายๆครับ เนี่ย ทีนี้เวลาเรา ถ่ายภาพ เราขับรถไป ก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง เนี่ยครับ คอยดูนะครับ ง่ายๆแค่มีแอลกอฮอล์แค่นี้ครับ เตรียมผ้าไว้นะครับ เรียบร้อยครับไม่เหลือ แล้วเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตามนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันจะทำให้ฟิล์มเรามีปัญหานิดหน่อยอย่าลืมใช้ ผ้าชุบน้ำเช็ดออกนะครับ นี่ครับเนี่ย รถทุกคันที่ติดฟิล์มมาครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับจากลุงศักดิ์พาซิ่ง นี่นะครับ เช็ดออกให้หมด ฉีดแอลกอฮอล์ไม่ต้องฉีดเยอะนะครับ แค่นิดเดียวก็ออกแล้วครับ ไม่เหลือ ทีนี้ก็ไม่เหลือ อะไรมาบดบังเวลาเราถ่ายภาพแล้วครับ เห็นไหมครับ บางทีถ่ายภาพไปอะไรมันอยู่ข้างหน้ากระจกเรา นี่ครับ ฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ฝาก กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเป็น ประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ